จ้อนกับไอ้ชาเป็นนักศึกษากศน และไปเข้าเรียนกับครูตั้งทุกวันอาทิตย์มาเกือบจะสองเดือนแล้ว ชีวิตของทั้งสองคนเริ่มก้านแดดก้านลมมากขึ้น จากที่เคยเป็นเด็กประถมวิ่งเล่นทั่วหมู่บ้าน ตอนนี้กลายเป็นหนุ่มลูกทุ่งที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบมากขึ้น ในห้องเรียนเขาเจอคนทุกช่วงวัย ลุงตีที่อายุจะหกสิบแล้วเป็นประธานกลุ่ม เป็นคนพูดเสียงดังแต่ใจดี มีน้าตึงและป้านอมเป็นผู้ช่วย ทำให้จ้อนเริ่มมีคนรู้จัก และค่อยๆเปิดใจ จ้อนเองก็มักไปนั่งใกล้ๆกับลุงตี เพราะลุงตีชอบเล่าเรื่องอดีตที่ทั้งฮาและทั้งสอนใจให้เขาได้ฟัง ไอ้จ้อน ถ้าชีวิตมึงมันบีบเองมากจนขยับไม่ได้นะเว้ย เองก็เดินย้อนกลับมาดูจุดเริ่มต้นซะ ว่าเองน่ะเริ่มมาจากตรงไหน และจะหาทางออกได้เองละ จ้อนพยักหน้าเบาๆ ครับลุงตี บางทีก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าชีวิตมันจะไปทางไหนอ่ะ ป้านอมพูดแทรกขึ้น เองยังเด็กอยู่เลยจ้อนเอ้ย ยังมีแรงยังมีใจเดินต่อไปเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ จู่ๆมีพวกวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังโหวกเวกเข้ามาในศูนย์การเรียน ท่าทางของพวกมันทั้งสองบ่งบอกว่าเป็นขี้ยาอย่างชัดเจน ผอมโทรมตาแดงข้อมือมีรอยเข็มและกลิ่นตัวโชยมาแต่ไกล ครูตั้งเดินออกไปรับหน้าอย่างสงบนิ่ง มีธุระอะไรกับใครที่ศูนย์การเรียนของเราหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งในนั้นเคี้ยวหมากฝรั่งเสียงดังตอบเสียงกลับ มาตามหาไอ้ปอ บอกมันออกมาคุยกับพวกกูหน่อยดิ ไอ้ปอที่นั่งอยู่ด้านในห้องเรียนหน้าซีดเผือดไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้น ทุกคนในห้องเริ่มเงียบกริบจ้องมองไปยังหน้าต่าง วัยรุ่นทั้งสองเริ่มเดินเข้ามาเหมือนจะบุกเข้าไปในห้องเรียน ลุงตีลุกขึ้นมาก่อนใครและเดินออกไปขวางหน้าเอาไว้ เอ้ยเอ้ย พวกเองจะเข้ามาทำอะไรวะที่นี่เขาเรียนหนังสือกันอยู่นะเว้ย อีกคนหนึ่งมองลุงตีด้วยสายตาเหยียดเหยียด ลุงอย่าเสือกดีกว่านะเดี๋ยวมีเรื่องนะ แต่น้าตึงก็เดินมายืนเคียงข้างลุงตีทันทีสีหน้าเด็ดขาด พวกมึงกลับไปก่อนไป เมื่อทำแบบนี้มันทำลายการศึกษาของคนอื่นเขาอะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย พวกมันทั้งสองคนจ้องหน้าลุงตีอยู่ครู่หนึ่ง แต่เมื่อเห็นว่าลุงตีไม่ถอย และคนในห้องก็เริ่มลุกขึ้นมายืน มันจึงสะบัดเสียงดังและหันกลับไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว หลังเหตุการณ์สงบ ครูตั้งกับลุงตีและน้าตึงจึงเข้าไปสอบถามไอ้ปอ ปอ บอกความจริงกับครูมาจะได้ช่วยกันได้นะ แต่ไอ้ปอกลับส่ายหน้าดวงตาหลบเลี่ยง ผมผมไม่ทำอะไรครับครู จนกระทั่งหมดเวลาการจัดการเรียนการสอน นักศึกษาจึงทยอยกลับบ้าน จ้อนกับไอ้ชาเดินไปเอารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หลังห้องเรียน เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คันเดิมก็ดังลั่นกลับเข้ามาในศูนย์การเรียนอีก วัยรุ่นสองคนนั้นวนรถกลับเข้ามาหาเรื่องอีกครั้ง ไอ้ปอ มึงกล้าหนีเหรอวะมาคุยกันให้รู้เรื่องสิวะเฮ้ย ไอ้ปอเดินออกมาหน้าศูนย์คราวนี้มีท่าทีฮึดฮัด บอกแล้วไงว่ากูจะเลิกอ่ะมึงอย่ามาตามกูอีกได้ไหม มึงจะเลิกเหรอวะ มึงทำอย่างนี้มันง่ายไปไหมวะ หนึ่งในนั้นตะโกนกลับ ก่อนจะพุ่งเข้ามาจับคอเสื้อไอ้ปอ จ้อนวิ่งเข้าไปห้ามทันที เฮ้ยเจ้ามึงใจเย็นๆก่อนดิวะ อย่าทำอะไรในที่แบบนี้ด้วย หมัดหนักฟาดเข้าหน้าจ้อนเต็มแรงจนเซถลาไปชนรถมอเตอร์ไซค์ เอ้ยมึงต่อยเพื่อนกูวะ ไอ้ชาตะโกนก่อนกระโจนเข้าใส่อีกคนอย่างไม่ลังเล การชกต่อยแบบจริงจังครั้งแรกในชีวิตของไอ้จ้อนจึงเริ่มขึ้น เขาเช็ดเลือดที่มุมปาก ลุกขึ้นได้ก็พุ่งใส่ไอ้ขี้ยาคนนั้นทันที เตะเข้าท้องหนึ่งทีแล้วก็เหวี่ยงหมัดสวนกลับ เสียงร้องโวยวายดังลั่นหน้าลานอาคารเรียน คนเริ่มมุงดูมากขึ้น แต่ก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ เสียงรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็วิ่งเข้ามาที่ศูนย์การเรียน จ่าแดงขี่รถเข้ามาจอดพรวด เฮ้ยพอเว้ยเลิกต่อยกันได้แล้ว พวกวัยรุ่นหุ่นขี้ยาทั้งสองคนได้ยินเสียงก็รีบผละจากการต่อยตีกับพวกไอ้จ้อน แล้วรีบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์บิดหนีไปอย่างรวดเร็ว ไอ้ปอตัวต้นเรื่อง กำลังย่องจะหลบหนีไปอีกคน แต่จ่าแดงเข้ารวบตัวไว้ทัน เฮ้ยมึงจะไปไหนหยุดก่อน จ่าแดงพาไอ้ปอไปนั่งบนเก้าอี้ใต้ต้นจามจุรี มึงบอกความจริงมาเถอะไอ้ปอจะได้ช่วยกันทันเวลา อย่าเรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้นะ ไอ้ปอนิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วสารภาพออกมาเสียงเบาแต่ชัดเจน เออ ผมผมเป็นคนส่งยาให้กับแก๊งค้ายาที่มีอิทธิพลในพื้นที่นี้ครับจ่า แต่ผมอยากจะเลิกแล้ว แล้วพวกมันก็เลยตามมาสั่งสอนมึงว่างั้น ครับ ผมเลยต้องซ่อนตัวมาหลายวันแล้ว จ่าแดงพยักหน้า ดีแล้วที่มึงบอก เดี๋ยวกูจะพาไปที่โรงพักเพื่อสอบสวนต่อ เดี๋ยวครูตั้งเขาจะไปแจ้งผู้ปกครองมึงให้ ครูตั้งพยักหน้า และหันมาหาไอ้จ้อนกับไอ้ชา จ้อนชา ขอบใจนะที่ช่วยกันห้ามไว้ ถ้าไม่งั้นอาจมีคนเจ็บมากกว่านี้นะ ไอ้จ้อนปากแตกแต่ยิ้มได้ ไม่เป็นไรครับครูผมแค่ไม่อยากให้ที่เรียนเรากลายเป็นสนามมวยแค่นั้นนะ ไอ้ชาเสริมทันที ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันทำลายอนาคตคนอื่นนะ ผมเห็นแล้วก็ทนไม่ได้จริงๆครับครู เย็นวันนั้นบาดแผลของจ้อนเจ็บจี๊ดทุกครั้งที่เขายิ้ม แต่หัวใจเขากลับมั่นคงขึ้นอีกขั้น โลกของผู้ใหญ่ มันเริ่มมีทั้งหมัดและเงาดำที่เขาต้องเรียนรู้จะยืนหยัดท่ามกลางมันให้ได้ หลังเหตุการณ์ชกต่อยกับวัยรุ่นขี้ยาหน้าศูนย์การเรียน จ้อนกับไอ้ชาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน รอยฟกช้ำยังพาดผ่านโหนกแก้มไอ้จ้อน ส่วนไอ้ชาก็มีรอยถลอกเล็กน้อยตรงข้อศอก ท่ามกลางลมเย็นพัดเฉื่อยยามเย็น ทั้งสองคนพูดคุยกันระหว่างทางด้วยเสียงเบา เอ็งว่าพวกนั้นมันจะตามมาหาเราไหมวะ ไอ้ชาถามขณะหันหลังมองถนนเป็นระยะ กูก็ไม่รู้อะ แต่ตอนนี้เหมือนรู้สึกว่ามีใครตามหลังมานะเว้ย มันมีเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงแปลกๆวิ่งตามเราอยู่ตลอดเลย มึงได้ยินปะ จ้อนรีตาพลางมองกระจกค่ะ กูก็ได้ยินนะแต่พอเราเลี้ยวเข้าบ้านก็หายไปทางโค้งหลังวัดเลย ทั้งสองนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนไอ้จ้อนจะพูดเบาๆหรือว่าเราคิดไปเองวะ อืมขี้ระแวงไว้ก่อนก็ดีแล้วเว้ยอย่างน้อยก็เตรียมตัวทันน่ะ ไอ้ชาพยักหน้า กลับมาถึงบ้านไอ้ชาไม่พูดอะไรมากรีบเดินไปเปิดเครื่องสูบน้ำรดแปลงผักที่กำลังงาม ผักบุ้งจีนพุ่มเขียวขจีเรียงเป็นแถวกระหล่ำดอกเติบโตจนหัวกลมแน่น ดูมีอนาคตจะขายดีอีกครั้ง ไอ้จ้อนเองก็ทำหน้าที่ของเขาเช่นทุกวัน พาควายเข้าคอกให้น้ำให้ฟางแห้ง เติมอาหารไก่ในเล้า และให้อาหารปลาในบ่อ เมื่อเสร็จสิ้นงานในสวนและเล้า ทั้งสองคนกลับขึ้นบ้าน มาหุงหาอาหารในมื้อเย็น วันนั้นเป็นแกงผักหวานป่ากับไข่มดแดงใส่ปลาย่าง พร้อมน้ำพริกปลาร้าและผักสดจากในสวน หลังทานข้าว พ่อกินยาแล้วก็เข้าบ้านไปพักผ่อน จ้อนกับไอ้ชายยังคงนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน ใต้เงาไฟหลอดนีออนที่ห้อยอยู่กับเสาไม้ไผ่ พวกเขาเมื่อมองทุ่งนาสีคล้ำที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนและลมหวิวพัดใบกล้วยไหวกล่าว เฮ้ยไอ้จ้อน ยังคิดเรื่องเรียนต่ออีกไหมวะ ไอ้ชาถามขณะยกขันน้ำขึ้นดื่ม จ้อนรีตาลงมองไปยังถนนลูกรัง คิดดิวะ ถึงเรียนช้าก็ยังไม่ได้เรียนเลยนะเว้ย ครูตั้งบอกว่า ความรู้มีค่ามากกว่าแรงกายยามแก่ จริงของเอ็งว่ะ มึงก็ไม่อยากเป็นลูกศิษย์วัดไปจนแก่หรอกวะ <laughs> ทันใดนั้นเองเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งมาด้วยความเร็วสูง แหวกความเงียบของค่ำคืนดังสายลมพายุกรรโชก เสียงเครื่องยนต์ดังแสบแก้วหูแทบปิดหูด้วยฝ่ามือ ทั้งจ้อนและไอ้ชาหันขวับไปยังต้นเสียง เฮ้ย ไอ้พวกนั้นหรือเปล่าวะ ไอ้ชาตะโกน มอเตอร์ไซค์คันนั้นวิ่งมาจอดหน้าบ้านของจ้อนอย่างรวดเร็ว ฝุ่นปลิวฟุ้งจนแสบจมูก ไอ้จ้อนลุกพรวดขึ้นด้วยสัญชาตญาณ ส่วนไอ้ชา มองเห็นประกายโลหะวูบไหวจากกระเป๋าสะพายของชายซ้อนท้าย จ้อนหมอบลงไว้พวกมันมีปืน ไอ้ชาตะโกนสุดเสียง เสียงปืนดังลั่นมาสามนัดซ้อน ความเงียบของค่ำคืนระเบิดกระจายเป็นเสียงกระสุน ลูกกระสุนเฉียดหัวไอ้จ้อนไปจะรู้สึกถึงความร้อนของหัวกระสุนนั้นวิ่งผ่านหนังศีรษะ กลิ่นควันปืนและฝุ่นดินคลุ้งเต็มแคร่ จ้อนล้มลงไปกับพื้นจากแรงผลักของไอ้ชา ใบหน้าเปื้อนฝุ่นและหญ้าแห้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงของมันสะท้อนออกมาในอก เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คันนั้นบิดเต็มแรงดังขึ้นอีกครั้ง แล้วหายลับไปกับความมืด ทั้งสองนอนนิ่งอยู่กับพื้นหลายนาที ก่อนไอ้ชาจะลุกขึ้นมาก่อนแล้วตะโกน จ้อนจ้อนเป็นอะไรไหมวะ จ้อนจับหัวตัวเองลูบหูซ้ายและผมที่ปลิวลงมาเป็นกระจุก เฉียดวะแค่เฉียดแต่มันใกล้เกิน แม่งใครวะ กล้ายิงถึงหน้าบ้านเลยนะเว้ย ไอ้ชาคำรามด้วยความโกรธมือกำแน่น ประตูบ้านเปิดออกพ่อของจ้อนเดินออกมา มือข้างหนึ่งยังถือไม้เท้าอีกมือถือไฟฉาย เกิดอะไรขึ้นนะจ้อนไอ้ชา เมื่อกี้เสียงปืนใช่ไหมลูก จ้อนรีบพยุงพ่อเอาไว้ ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร พ่อหน้าซีดมือเย็นเฉียบ นี่มันกล้ามายิงถึงบ้านเราเลยนะ มันต้องหมายเอาชีวิตเองแน่เว้ย มึงสองคนไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า ไอ้ชาหันมาสบตากับจ้อน เป็นไอ้พวกนั้นแน่ๆครับพ่อที่ไล่ชกกันหน้ากสนเมื่อวันก่อนนะ มันคงกลับมาเอาคืนพวกผมอ่ะ แต่คราวนี้ไม่ใช่ชกกันละ มันกลับมาเอาตายเลย เสียงจ้อนเรียบเย็นเยือก ค่ำคืนนั้นทั้งบ้านไม่มีใครได้นอน ทุกเสียงลมเสียงแมลงเสียงฝีเท้าไกลๆล้วนดูเหมือนเสียงภัยที่อาจจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ และเงาดำที่จ้องมองพวกเขาจากความมืด มันเริ่มเผยอำมหิตขึ้นทุกที เช้าวันต่อมา จ้อนกับไอ้ชาเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจประจำอำเภอ ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด รอยคลุ้งของเหตุการณ์เมื่อคืนยังสะท้อนอยู่ในดวงตาทั้งสองคน จ่าแดงพอรับเรื่องก็ไม่รอช้า สั่งให้ลูกน้องสองนายขึ้นรถกระบะสายตรวจ มาพร้อมกับตัวเขาทันทีเพื่อมายังที่เกิดเหตุ เราไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆหรอกเว้ยจ้อน เรื่องยิงกันนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว จ่าแดงพูดแล้วก็เดินไปขึ้นรถ ไม่นานนักเมื่อมาถึงบ้านของจ้อน จ่าแดงกับลูกน้องรีบเดินตรวจสอบพื้นที่ทันที เขาก้มเก็บปลอกกระสุนจำนวนสามปลอกที่กระจัดกระจายบนถนนหน้าบ้าน ก่อนจะหยิบถุงซิปพลาสติกอย่างดีออกมาจากกระเป๋า และค่อยหยิบปลอกกระสุนใส่ลงไปด้วยความระมัดระวัง เป็นขนาดเก้ามมแน่นอน ดูจากปลอกแล้วก็น่าจะใช้กับปืนพกออโตเมติก จ่าแดงพึมพำลูกน้องของจ่าแดงช่วยกันถ่ายภาพบริเวณโดยรอบ รวมถึงจุดที่กระสุนเจาะฝาบ้านเป็นรูชัดเจน แน่ใจนะว่าจ้อนไม่ได้ไปสร้างศัตรูเพิ่มมาอีกอะ จ่าแดงหันมาถามด้วยแววตาจริงจัง จ้อนพยักหน้า แน่ใจครับจ่า ที่มีปัญหาก็พวกมันสองคนนั่นแหละที่หน้าศูนย์การเรียนของครูตั้งอะ ถ้ามันถึงขั้นกลับมาทำแบบนี้ แปลว่ามีใครอยู่เบื้องหลังของมันแน่ๆลูกน้องของจ่าแดงนายหนึ่งพูดขึ้น หลังเก็บหลักฐานครบ จ่าแดงจดบันทึกข้อมูลทั้งหมดลงสมุด ก่อนจะหันไปพูดกับจ้อนและไอ้ชา ช่วงนี้พวกเองสองคนต้องระวังตัวให้ดี อย่าไปไหนคนเดียว และก็หลีกเลี่ยงเส้นทางเปลี่ยวด้วย พอจ่าแดงกลับไปผู้ใหญ่บ้านสมคิดก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาสองคนที่บ้าน พร้อมผู้ช่วยของเขา ผู้ช่วยจัน ผู้ใหญ่สมคิดเดินเข้ามาตบไหล่จ้อนเบาๆและพูดด้วยเสียงหนักแน่น ใจเย็นไว้นะเว้ยไอ้จอน เองกับไอ้ชาทำถูกแล้วที่แจ้งความ ไม่ต้องมีกลัวมันเว้ย แต่ก็ต้องระวังตัวหน่อยละ ครับผู้ใหญ่ผมจะระวังให้มากขึ้น จ้อนตอบด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น ผู้ใหญ่สมคิดถอนหายใจหนัก เอ้ย ตอนนี้พวกยาเสพติดมันเริ่มระบาดในหมู่วัยรุ่นของหมู่บ้านเรา พวกมันก็เริ่มไม่เกรงกลัวใครแล้วด้วย เอ็งอย่าไปยุ่งกับมันโดยเด็ดขาดนะเว้ยจ้อน และเรื่องนี้ข้าจะคอยจับตาให้เอง ช่วงบ่าย จ้อนกับไอชาเอาผักไปวางขายที่บ้านเจกฮงเช่นเคย พอขายหมดก็นั่งพักดื่มน้ำเย็นที่เจกฮงเตรียมไว้ให้ ขายหมดอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเป็นของดีจริงๆนะเนี่ยผักเองเนี่ยจ้อน <laughs> เจกฮงหัวเราะชอบใจ ขอบคุณหลายครับเจก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ไอชาพูดยิ้มยิ้มแล้วรับถุงเปล่ากลับมาด้วย พอกลับมาถึงบ้านทั้งสองคนช่วยกันทำกับข้าวให้พ่อ หุงข้าวสวยร้อนๆต้มไข่กับแกงผักหวานอีกหม้อหนึ่ง ก่อนปิดคอกควายอย่างดีแล้วจัดการบ้านให้พร้อม พอฟ้าเริ่มมืดเงาราตรีก็เริ่มคลี่คลุมลงทั่วไร่นา ผู้ใหญ่สมคิดกับผู้ช่วยจันก็มาถึงบ้านของจ้อน พร้อมกับปืนพกคนละกระบอก ทั้งสองคนมองซ้ายขวาก่อนเลือกจุดซุ่มที่มุมลานสนามหญ้าหน้าบ้าน พวกเขาใช้ขอนไม้กับฟางแห้งทำเป็นที่นอนบนพื้นเพื่อรอจับตาดูเหตุการณ์ ข้าจะซุ่มอยู่กับผู้ช่วยจันจนดึกถ้ามันกล้ามาอีกคืนนี้ก็ให้มันรู้กันไป ผู้ใหญ่สมคิดพูดก่อนยกไฟฉายขึ้นตรวจเช็คความพร้อม เวลาล่วงมาประมาณสามทุ่ม ท่ามกลางลมที่เริ่มเย็นเฉียบและความเงียบที่อึดอัด มีเสียงมอเตอร์ไซค์สองคันบิดคันเร่งพุ่งมาตามถนนลูกรัง ฝุ่นตลบอบอวลเสียงเครื่องยนต์แสบแก้วหู จ้อนกับไอ้ชารีบหมอบหลบลงหลังเสา มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันหยุดที่หน้าบ้านของจ้อน คนที่ซ้อนท้ายเป็นไอ้คนตัวผอมหน้าเสี่ยมดวงตาขวางเหมือนงูเห่า มันแหกปากตะโกนเสียงลั่น ไอ้จ้อนไอ้ชามึงอย่าเสือกถ้าไม่อยากตาย เสียงปืนดังลั่นกระแทกใส่ฝาบ้านอีกนัดหนึ่ง ก่อนมันทั้งสองจะบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปในความมืด ผู้ใหญ่สมคิดกับผู้ช่วยจันกระโดดออกจากจุดซุ่มทันที วิ่งตามไปที่ถนนแต่ก็ไม่ทัน ได้แต่ยืนมองไฟท้ายมอเตอร์ไซค์ที่ลับหายไปกับควันฝุ่น ฉันจำได้คนยิงเมื่อกี้ชื่อไอ้แมน อยู่หมู่บ้านข้างๆนี้เองผู้ใหญ่ ผู้ช่วยจันพูดเสียงเข้ม ใช่แล้วมันเคยติดคุกเรื่องยามานี่ล่ะ กลับมารอบนี้คนทำงานให้เสี่ยสมเกียรติเต็มตัวแล้วสินะ ผู้ใหญ่สมคิดกัดฟันแน่น เสี่ยสมเกียรติเหรอ จ้อนถามทันที ใช่ เจ้าของทำลานมันกับลานอ้อยบางหน้านี่ไง แต่ข้างในจริงๆคือแหล่งกระจายยาในพื้นที่ คนในหมู่บ้านไม่กล้าพูดถึงมันนะเพราะกลัวจะโดนปิดปาก ไอ้ชากำหมัดแน่น กล้ามายิงถึงหน้าบ้านแบบนี้มันไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วเหรอผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สมคิดวางมือบนบ่าไอ้ชา คนที่มีอิทธิพลมันไม่เกรงกลัวกฎหมายหรอกเว้ยไอ้ชา ถ้ากฎหมายยังกลัวมันอยู่ แต่ข้าจะไม่ยอมให้มันทำบ้านเองเป็นสนามยิงปืนเล่นแน่นอนเลย คืนนั้นจ้อนกับไอ้ชาไม่ได้นอนอีกเช่นเคย เสียงลมเสียงฝุ่นและเงาวูบไหวในความมืดกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องเฝ้าระวัง แต่ในใจเขาก็เริ่มแน่วแน่ขึ้น ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ใครทำลายสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมากับมือแน่ๆเช้าวันต่อมาแดดยามเช้าส่องต้องแปลงผักเขียวชอุ่มที่อาบด้วยหยดน้ำค้าง ทั้งจ้อนและไอ้ชาตื่นตั้งแต่เช้าเหมือนเคย เพื่อดูแลแปลงผักกระหล่ำดอกผักบุ้ง ผักกาดหินที่กำลังงามสดจนแทบจะเก็บได้ทุกวันแล้ว เสียงเครื่องสูบน้ำดังกระหึ่มเป็นฉากหลังของความขยัน จ้อนกำลังใช้สายยางฉีดรดผักอย่างคล่องแคล่ว ส่วนไอ้ชากำลังเก็บหญ้าแห้งมาให้ควายในคอก ไม่กี่อึดใจรถมอเตอร์ไซค์หญิงวัยกลางคนก็ขี่มาจอดหน้าบ้าน เธอเป็นแม่ค้าตลาดในอำเภอที่เจกฮงแนะนำมา หญิงคนนั้นเดินลงมาที่แปลงผัก พูดขึ้นทันทีด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ใช่บ้านน้องจ้อนที่ปลูกผักขายใช่ไหมลูก ครับแม่ผมเองครับ จ้อนครับ นี่ไอชาเพื่อนของผมเอง จ้อนรีบเดินไปไหว้และแนะนำตัวอย่างสุภาพ แม่ค้าเดินตรงไปดูแปลงผักทันที เธอก้มๆเงยๆจับโน่นดมดูนี่ เธอเดินกลับมาทั้งสองคนและพูดขึ้นว่า ผักเองงามดีจริงๆแหละจ้อน เอางี้นะ แม่ขอเหมาผักทั้งหมดนี้เลย เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ข้างหน้านะจะให้พี่เขามาเก็บ เองช่วยดูแลให้มันสดเหมือนวันนี้ก็พอ ราคาเหมาทั้งหมดนะพันห้าร้อยบาท จ้อนกับไอ้ชามองหน้ากันตาค้าง แม่ค้ายิ้มแล้วก็ล้วงเงินในกระเป๋าผ้าลายดอกยับยับออกมาห้าร้อยบาท แม่วางมัดจำไว้ก่อนนะห้ามขายให้ใครเด็ดขาดนะ มือทั้งสองคนรับเงินมาแบบสั่นๆราวกับมันเป็นเงินหมื่นเงินแสน จ้อนหันไปสบตากับไอ้ชา และทั้งคู่ก็หัวเราะลั่นอย่างอดกลั้นไม่ได้ ก็จะกระโดดโลดเต้นกลางลานหน้าบ้านด้วยความดีใจเหมือนเด็กๆขอบคุณหลายๆนะครับแม่ ไอ้ชาตะโกนลั่น ขอบคุณครับ จ้อนยิ้มกว้างเหมือนพระอาทิตย์อีกดวงหนึ่ง หลังแม่ค้าขี่รถออกไป ทั้งสองคนไม่รอช้ารีบขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปที่ร้านเจ๊กหงเพื่อขอบคุณเขา พร้อมแบกถุงผักสดใบใหญ่ไปให้ด้วย <laughs> ผักของเองนี่มันขายได้เร็วขนาดนี้เนี่ยแสดงว่ามันดีจริงๆผมตั้งใจปลูกทุกต้นเลยครับเจ๊ก จ้อนตอบด้วยแววตาจริงจัง เจ๊กหงพยักหน้า แต่จำไว้ให้ดีนะจอน ตลาดเขาไม่ได้ซื้อแค่ผัก เขาซื้อความซื่อสัตย์กับคุณภาพด้วย เองรักษาไว้ให้ดีก็แล้วกัน ระหว่างพูดจ้อนก็สังเกตเห็นวีนานั่งซึมอยู่หลังร้าน เขาเดินเข้าไปชะโงกดูเธอดูอิดโรยผิวซีดตัวแดง วีนาเป็นหยัง เขาถามเสียงเบา เป็นไข้ตัวร้อน มื้อนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เจคงตอบแทนลูกสาว จ้อนยืนงงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆขึ้น หายไวๆนะวีนาดูแลตัวเองดีๆนะ น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แล้วรีบหันหลังขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ทันทีโดยไม่รอคำตอบ นั่นคือคำพูดแรกที่เขาเอ่ยกับวีนา ตั้งแต่จบชั้นป หก แล้วแยกย้ายกันออกมาหาเลี้ยงชีวิต พอกลับมาถึงบ้าน จ้อนกับไอชารีบจับไก่ตัวหนึ่งที่เลี้ยงเอาไว้ เมนูเย็นวันนี้ก็คือต้มไก่ยอดมะขามอ่อน กลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรโชยคลุ้งไปทั่ว ผู้ใหญ่สมคิดกับผู้ช่วยจันที่มาเฝ้าเวรยามอีกคืนหนึ่งถึงกับออกปากชม บ้า ต้มไก่เนี่ยมันแซ่บขนาด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่มันเทพจริงๆผู้ช่วยจันพูดพลางซดน้ำแกง ผู้ใหญ่สมคิดหัวเราะ <laughs> ไอ้จ้อนนี่มันเก่งหลายอย่างจริงๆเลยเว้ย หลังอาหารเย็นทั้งสี่คนก็เตรียมตัวซุ่มรอดูสถานการณ์เหมือนคืนก่อน เวลาประมาณสามทุ่ม ลมเย็นพัดผ่านแนวต้นประดู่ข้างทาง เสียงจักจั่นขับขานเบาๆในเงามืด จู่ๆเสียงมอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นไกลๆและก็ใกล้เข้ามา เสียงท่อไอเสียคำรามอย่างแสบแก้วหู พุ่งทะยานมาตามถนนลูกรัง แต่ก่อนจะถึงหน้าบ้านของจ้อน เสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องสามนัด แสงไฟแฟลชจากลำกล้องส่องวาบเหนือแนวต้นประดู่ เหมือนจะมีเหตุปะทะกันเกิดขึ้นที่นั่น ไอ้ชาตะโกนขึ้น มันยิงใครอีกแล้วแน่ๆผู้ใหญ่สมคิดรีบลุกพรวดขึ้นจากจุดซุ่ม ผู้ช่วยเอาปืน วิ่งไปแนวต้นประดู่แล้ว เสียงรองเท้าเหยียบทางลูกรังดังขึ้นเป็นจังหวะเมื่อทั้งสี่คน จ้อนไอ้ชาผู้ใหญ่สมคิดและผู้ช่วยจัด เร่งฝีเท้ามุ่งหน้าไปยังแนวต้นประดู่ ห่างจากหน้าบ้านไปประมาณสองร้อยเมตร ท่ามกลางลมกลางคืนที่เย็นเยียบและเสียงหายใจเหนื่อยหอบหลังวิ่งฝ่าความมืดออกมา ไม่ถึงห้านาทีต่อมาแสงไฟฉายก็ส่องวาบเข้าใส่ตาพวกเขา หยุดก่อน เสียงเข้มของจ่าแดงตะโกนมาจากความมืด ก็จะลดไฟฉายลงเมื่อเห็นว่าเป็นคนคุ้นหน้า โอ้จ่าแดงนี่เอง ผู้ใหญ่สมคิดทักพลางเดินตรงเข้าไปหา จ้อนและไอ้ชามองภาพตรงหน้าอย่างตะลึง กลางพื้นหญ้าข้างถนน มีวัยรุ่นผอมแกร่ง หน้าเสียมนอนคลางโอดโอยมือทั้งสองถูกมัดไขว้หลังด้วยกุญแจมือเหล็กสะท้อนแสงไฟ เลือดซิบออกจากมุมปากและขมับ เห็นได้ชัดว่าเพิ่งโดนกระทืบมาไม่น้อย ไอ้แมน จ้อนพูดเบาๆใช่มันเป็นลูกน้องของเสี่ยสมเกียรติ จ่าแดงตอบออกมาพร้อมก้มตรวจร่างไอ้แมนอีกครั้งเพื่อเช็คอาการ ถัดไปจากร่างจ่าแดงนิดเดียว มีชายร่างสูงใหญ่ยืนสงบ ใส่เสื้อยืดสีเทาแขนสั้น สวมหมวกแก๊ปดำกางเกงยีนซีดรองเท้าผ้าใบไนกี้ขาดปาก ตรงอกเสื้อมีรอยเปื้อนดินและคราบเลือดจางๆสายตาของเขาคมกริบเหมือนพญาเหยี่ยว นั่นมันคนที่มาถามหาวัดทางใหญ่ตอนวันก่อนนี่วะ จ้อนกระซิบ เออวะใช่คนเดียวกันเลย ไอ้ชาตอบเบาๆพลางจ้องชายผู้นั้นไม่วางตา ชายคนนั้นไม่พูดอะไรสักคำเขาเดินแยกตัวไปอย่างเงียบเชียบ ตรงไปยังมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าที่จอดแอบไว้ข้างพุ่มไม้ ก่อนจะบิดเครื่องและหายลับไปในความมืดราวกับภูตผี จ้อนมองตามอย่างงุนงง เขาเป็นใครอ่ะ จ่าแดงหันมามองทุกคนก่อนจะพูดเสียงเรียบ เขาชื่อออกยา ออกยา ผู้ใหญ่สมคิดขมวดคิ้ว นั่นไม่ใช่ชื่อจริง ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของเขาหรอก แม้แต่ตำรวจทั้งโรงพัก เขาเป็นสายลับจากกรมตำรวจ เดินเรื่องเองคนเดียวมาตลอดไป แฝงตัวมาเก็บข้อมูลคดียาเสพติดของเสี่ยสมเกียรติ มา มาคนเดียวเหรอจ๊ะ ไอ้ชาถามเสียงเบา ใช่ มาคนเดียว แต่ไม่เคยพลาดเป้า เมื่อคืนเขาเป็นคนสะกดรอยตามไอ้แมน และซ้อนแผนหลอกให้มันคิดว่าจะมาเล่นงานจ้อนอีก และโดนซัดกลับจนเละ จ้อนก้มมองไอ้แมนที่ยังนอนสม แม้จะน่าสงสาร แต่เมื่อคิดถึงการที่ไอ้แมนยกปืนมายิงใส่บ้านเขา ความรู้สึกสงสารก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว และเขาจะกลับมาอีกไหม จ้อนถาม จ่าแดงถอนหายใจ เอ้ย พวกนี้มันชอบเปิดตัวหรอกจ้อน ขนาดจ่าอยู่โรงพักยังไม่รู้เลยว่าเข้ามาในพื้นที่แล้ว จนกระทั่งเมื่อคืนออกยาไม่ตาม โห เหมือนหนังสายลับเลยอะ ไอ้ชาพึมพำ จ่าแดงหัวเราะเบาๆในลำคอ <laughs> ใช่ดิ พวกนี้เขาไม่ใช่แค่ตำรวจธรรมดานะเว้ย มันคือเงาของกรมเลย หลังพูดจบ จ่าแดงสั่งลูกน้องยกตัวไอ้แมนขึ้นหลังกระบะรถ จนกับไอ้ชาก็ช่วยพยุงอย่างเร็ว ก่อนรถจะเคลื่อนตัวออกจากที่เกิดเหตุ จ่าแดงหันมาเอ่ยกับจ้อนเป็นครั้งสุดท้าย ระวังตัวให้ดีนะเว้ยจ้อน ตอนนี้เอ็งกลายเป็นจุดหมายของพวกมันแล้ว มันอาจไม่จบแค่นี้ จ้อนพยักหน้า ครับจ่า เอ่อจ่าครับ ฝากบอกออกยาด้วยว่าขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ จ่าแดงยิ้มก่อนจะขึ้นรถและขับออกไปในความมืดอันเงียบงัน คืนนั้น ขณะที่ลมโชยอ่อนๆ พัดกระทบม่านผ้าในห้องนอน จ้อนนอนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างมองฝ้าเพดาน ภาพชายปริศนาชื่อออกยา ที่มาพร้อมความเงียบ ความมั่นใจ และร่างกายสูงใหญ่ กลับมาเวียนในหัวเขาอีกครั้ง สายลับกรมตำรวจ เหมือนหนังจริงๆอะ เขาพึมพำกับตัวเอง และทันใดนั้น ภาพความหลังครั้งเด็กก็ไหลบ่ามาในหัวเหมือนคลื่นกระทบหาด แก๊งนักสืบสายลับซอยจุ ชื่อที่เขาเคยตั้งขึ้นเองกับเพื่อนสมัยอยู่ป หก เล่นบทนักสืบ ติดตาพลาสติก ขี่จักรยานสอดแนมคนขโมยมะม่วง เขายิ้มออกมาเบาๆ พลิกตัวห่มผ้ากระชับขึ้น แล้วคิดกับตัวเองว่า สักวันจะเก่งให้ได้เหมือนออกยา แรงบันดาลใจใหม่ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วในหัวใจของเด็กหนุ่ม ผู้เคยถอดใจจากเส้นทางการศึกษา แต่คืนนี้ในความเงียบ จ้อนรู้ดีว่าเขาได้เลือกทางเดินใหม่อีกครั้ง ทางของผู้ตามหาความจริง และค่ำคืนนั้นเขาหลับไปอย่างสงบ พร้อมรอยยิ้มจางๆที่มุมปาก